สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูกำลังฮิตในตอนนี้นะคะ เมนูนี้ไม่ทำไม่ได้แล้วนะคะ
เราใส่น้ำปลาร้าไป
เมนู ต้มปลาร้าปลากระป๋องจ้า
แล้ว
เรามาดูกันเลยค่ะ
ใส่ทีละอย่าง
ว่าทำยังไง
ใส่หอมแดงลงไปค่ะ
ก่อนอื่นนะคะเราจะต้มน้ำให้เดือดนะคะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปให้เดือดสักพักหนึ่งนะคะ
ตะไคร้นะคะแล้วก็หอมแดง
แล้วก็ใส่เครื่องต้มยำลงไป มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงนะคะ ลงไปให้เดือดสักพักหนึ่งนะคะ ค่ะเพื่อนๆ ในเรื่องอัตราส่วนนะคะของน้ำปลาร้านะคะ
เครื่องต้มยำลงไปค่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ตามชอบเลยค่ะ ถ้าเราชอบนัวๆเราก็ใส่ไปเยอะหน่อยค่ะ เมนูปลาร้าปลากระป๋องนะคะเป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะที่ทำไม่ยากนะคะอร่อยด้วยนะคะ
ค่ะ เราใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะแล้วก็จะมีเครื่องต้มยำนะคะ เอ่อ พระเอกเรื่องนี้ก็คือจะเป็นน้ำปลาร้านะคะ
ค่ะเพื่อนๆ แค่นี้นะคะกลิ่นก็หอมมากแล้วค่ะหอมน้ำปลาร้านะคะ
นัวนัวค่ะ
ขั้นตอนต่อไป
เอ่อ พริกแห้ง
เราก็จะใส่พริกแห้งนะคะ หั่นหยาบลงไปค่ะ ค่ะเพื่อนๆเราก็จะต้มต่อนะคะให้เดือดอีกสักพักหนึ่งนะคะ
กลิ่นหอมมากเลยจ้าต้มปลาร้า ปลากระป๋อง
เมนู ต้มน้ำปลาร้าปลากระป๋องนี้นะคะ เป็นเมนูกำลังฮิตในตอนนี้นะคะ เพื่อนๆลองทำดู ทำไม่ยากนะคะ ทำง่ายอร่อยมากค่ะ การทำอาหารนะคะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ไม่มีผิดมีถูกนะคะ บางตำราเขาก็จะหั่นฝอยๆนะคะ หั่นข่าตะไคร้นะคะ หอมแดง แต่เราเนี้ยเอ่อหอมแดงเราบุบให้หยาบนะคะ ข่าตะไคร้เนี่ยเราหั่น
บี้บี้ปลาทูหน่อยนะคะ
หยาบๆแล้วเราก็ใส่ไปเลยค่ะ
เอา ปลากระป๋องหน่อยนะคะ
ค่ะ
เราใช้ปลากระป๋อง
เราก็จะบี้บี้ปลากระป๋องนะคะ สะดวกในการทานนะคะ
พอบี้เสร็จนะคะ เราก็จะโคเลโคเลนะคะ โคเลโคเลให้เข้ากันนะคะ ชิมชิมรสนะคะ อื้อหือ นัวมากค่ะ หอมปลาร้า
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่พริกป่นลงไปจ้า
ตามชอบนะคะ
ให้เดือดนะคะ
ใส่ไป
ให้เดือดเลย แล้วก็จะใส่ พริกขี้หนูสวนลงไปจ้า
ตามด้วยพริกขี้หนูสวน
เผ็ดแล้วเผ็ดอีกค่ะ
แล้วก็โคเลโคเล
หอมน้ำปลาร้าเผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บค่ะ
มะนาวนี้ใส่ก่อนปิดไฟ มีฟองแล้วก็ตักออก
ต่อไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ
พอปิดไฟนะคะแล้วก็บีบมะนาวนะคะ
ปิดไฟนะคะ ปิดแก๊สแล้วก็บีบน้ำมะนาวได้เลยค่ะ
ตามชอบนะคะ
เปรี้ยวตามชอบนะคะ ถ้าชอบเปรี้ยวมากก็ใส่เยอะนะคะ ใส่เยอะๆหน่อย ถ้าไม่ชอบเปรี้ยวมากก็ใส่น้อยหน่อยจ้า เมนูน้ำปลาร้าปลากระป๋องนี้นะคะ เราจะกินกับผักสด กินกับขนมจีนนะคะ หรือว่าจะกินกับไข่ดาวกรอบๆ หรือว่าไข่ต้มก็ได้ตามชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆออกมาให้ชมนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ค่ะโอเค